Tiki ฝนตกนะวันนี้เห็นไหมลูก ออกไปไหนไม่ได้เห็นไหมนะลูก หนาวนะหนาวด้วยเปียกด้วยนะลูกนะ อยู่ด้วยกันยาวๆไปเลยใช่ อดออกไปเดินเที่ยวในสวนเลยเนาะลูกเนาะ เนาะ เออ สวัสดีวันพฤหัสที่สี่มิถุนายนค่ะ วันนี้อากาศ เย็นค่ะอุณหภูมิประมาณเก้าองศา ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะคะ Tiki ร้องเมียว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  เปิดประตูให้หนูหน่อยหนูอยากออกมาดูสวนเนี่ยค่ะ เก้าองศา Tiki ไม่ระคายผิวเลยเก้าองศาสบายมาก Tiki ไม่ได้ออกจากบ้านประมาณ สองสาม วันแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตก มีวันนี้ที่ฝนมันยังไม่ตกค่ะเพื่อนๆแต่ก็ใกล้ละดู ฟ้ามืดครึ้มแล้วค่ะ นู่น เนี่ยความมืด ฟ้ามืดครึ้ม เดี๋ยวบ่ายๆฝนก็ตกค่ะ เนี่ยเดี๋ยวนี้ร้องเหมียวเหมียวไม่ได้ขอกินอาหารนะคะ ขอออกมาข้างนอกก่อน ออกมาข้างนอกก่อนจนหนำใจแล้วก็ค่อยกลับเข้าบ้านกินอาหารเช้า กิจวัตรของ Tiki สั่งได้โดยตัว Tiki เอง <laughs> ไม่เป็นไรหยอก Tiki ของเล่นใหม่เว้ยตื่นเต้นเว้ย What? Thank you.